มูลค่างานสละโสด แพทริเซีย กู๊ด ซ้อมแต่งงานรอบแรก ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง หกจุดเจ็ด ล้านในงานสละโสด แต่งงานครั้งนี้มีแต่เศรษฐีเข้ามาร่วมงาน มูลค่างานสละโสด แพทริเซีย กู๊ด ชีวิตเหมือนเจ้าหญิงในนิยาย รักสองครั้งเจอแต่เจ้าชายหมื่นล้าน เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความยินดีจริงๆ สำหรับงานปาร์ตี้สละโสดของว่าที่คู่บ่าวสาวคู่ถัดไปของวงการบันเทิง อย่างแพทริเซีย ธัญชนกกู๊ด และโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศสุดไพรเวท อีกทั้งล่าสุดทางด้านของฝ่ายชายก็ยังได้ถือโอกาสดี รวบรวมเอาภาพถ่ายช่วงเวลาดังกล่าวมาโพสต์ แบ่งปันผ่านอินสตาแกรมโน้ตวิเศษ ให้แฟนคลับและเพื่อนพ้องคนสนิทได้ชื่นชมกันแบบจุใจ พร้อมแนบแคปชั่น Bachelor and Bachelorette Night Thank you everyone who came and made it special for us ซึ่งแน่นอนว่านอกจากเราจะได้เห็นโมเมนต์ความสนุกสนาน อบอุ่น รวมถึงความรักทั้งจากญาติๆเพื่อนๆ และคนใกล้ชิด ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองอย่างเนืองแน่นแล้ว อีกหนึ่งจุดโฟกัสที่ทำให้หลายคนอดอมยิ้มตามไม่ได้ ก็คือออร่าความสุขที่เปล่งประกายออกมาทั้งจากรอยยิ้มและแววตาของแพทริเซีย และโน้ตวิเศษแบบชัดเจนมากๆ ซึ่งเชื่อว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ แฟนๆ คงได้ฟินจิกหมอน เพราะความหวานโรแมนติกจากทั้งคู่กันอีกแน่นอน ต้องบอกเลยค่ะว่า งานนี้มีดาราเซเลบนักธุรกิจร่วมงานเพียบ รวมไปถึงซุปตาสาวสะใภ้ใหญ่ของรังสีสิงห์พิพัฒน์อย่างชมพู่อารยา ภรรยาน็อตวิสรุตพี่ชายของโน้ตก็มาร่วมปาร์ตี้และแสดงความยินดีด้วย โดยสาวชมพู่มาลุคสุดจึ้งที่ทำเอาหลายคนตะลึงไม่น้อย หลังปรากฏตัวในชุดเดรสเรียบหรูสีฟ้าสดใส จากแบรนด์เทเลอร์มาโมที่เพิ่มกิมมิคที่ขนฟูฟอง ส่วนเรื่องราคานั้นอยู่ที่เกือบๆ หนึ่งแสนบาท และที่อลังไม่แพ้งานก็คือเครื่องประดับที่สาวชมพู่เลือกสวมใส่ อย่างสร้อยเพชรดีไซน์รูปงู เอกลักษณ์ของแบรนด์เครื่องประดับชั้นสูง บูกลี กับรุ่น Serpenti Viper Necklace นั้นก็ยิ่งทำให้ลุคนี้ของสาวชมพู่สวยจึ้งสง่างามเลอค่ามากเลยล่ะค่ะ ส่วนราคาก็อลังการสุดๆ ราคาอยู่ที่ราว หกจุดเจ็ด ล้านบาท ต้องบอกเลยว่างานสละโสดครั้งนี้เหมือนซ้อมแต่งงานไกลๆเลยก็ว่าได้ เพราะทั้งหรูหราและสมฐานะภรรยาลูกชายคนเล็กตระกูลหมื่นล้านจริงๆ แต่ถึงยังไงสาวแพท เธอเองก็มีชีวิตที่ดีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะไม่ว่าเธอจะมีความรักกี่ครั้ง เจ้าชายของเธอก็ทั้งหล่อและรวยทุกคนจริงๆ เป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุด พร้อมรอชมภาพวันแต่งงานของเธอได้เลย ต้องยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนค่ะ